วันนี้ขออนุญาตเสนอตอนซุปเปอร์หลานเทวดาอีกแล้วค่ะ ใครที่ติดตามกันมานานก็จะรู้นะคะ ว่าเวลาที่ขึ้นรถเนี่ยมาริจะนั่งข้างหน้าตลอด ส่วนมามีก็ไปนั่งอยู่ข้างหลัง เหตุผลก็เป็นเพราะว่าด้านหลังแอร์ไม่เย็นค่ะมาริร้อน ซึ่งก่อนหน้านี้อากงอาม่าก็ไม่เคยไม่เคยคิดจะซื้อรถคันใหม่ให้มามีหรอกค่ะทุกคน จนกระทั่งหลานของฉันร้อนอาม่าอากงก็ไม่รอช้า รีบเปย์รถคันใหม่ให้หลานทันทีเอาแบบที่แอร์ข้างหลังเย็นเจี๊ยบไปเลย วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะ ก็เลยมารับรถกันกูปิงก็ได้หนึ่งคันนะไว้ให้เจ๊เต้าหู้นั่ง พี่ๆที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู Performance Motor ดูแลน้องมะลิดีมากๆเลยนะคะ มีเค้กน้องหมามาให้ด้วย ส่วนเธอนางเจ้า TikTok เธอจะมาแบนคลิปของฉันไม่ได้นะคะ เพราะว่าดูซะก่อนตอนนี้มะลิใส่ harness แล้วก็มี car seat เรียบร้อยปลอดภัยแน่นอนอ๋อแล้วดูเจ้าลูกสาวแม่เดินออกมาข้างนอกไม่ได้เลยกระวนกระวายอยากหาแม่ ส่วนมะลิบอกว่าถ่ายรูปกันอยู่นั่นแหละมะลิอยากกินเค้กค่ะแม่ และเนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของมามิอยู่ดีๆป๊าป๊าก็สั่งเค้กมาเซอร์ไพรส์เฉยเลยค่ะ เค้กปั้นเป็นรูปมามิมะลิแล้วก็วันใหม่นะคะ น่ารักมาก แต่แล้วสุดท้ายทำไมให้มะลิกลับรถคันเดิมล่ะแม่มะลิไม่ไป สรุปแล้วก็คือรถพร้อมส่งแค่หนึ่งคันค่ะ อีกหนึ่งคันกลางเดือนเดี๋ยวจะสไลด์มาส่ง แต่พี่เซลจัดรถให้สองคันเพื่อให้ถ่ายรูปจบๆไปเลยวันเดียวค่ะ